คุณเชื่อจริงๆเหรอครับ ว่าเงินเฟ้ออยู่ที่ 3% ตามที่ข่าวบอก ลองก้มดูชามก๋วยเตี๋ยวในมือคุณสิครับ ราคาขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว นั่นแหละคือตัวเลขที่แท้จริง รัฐบาลทั่วโลกใช้สูตรคำนวณ CPI แบบเก่า เพื่อซ่อนตัวเลขเงินเฟ้อที่น่ากลัว แต่ถ้าเราใช้สูตรเดียวกับปี 1980 เงินเฟ้อจริง ๆ วันนี้คือ 15%ครับ นั่นหมายความว่า ถ้าคุณเก็บเงินสดไว้เฉยๆ 1 ล้านบาท อำนาจในการซื้อของคุณจะหายไป 150,000 บาทในทุกๆ ปี เงินของคุณไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันกำลังละลายเหมือนน้ำแข็งในแก้ว และสินทรัพย์เดียวที่รู้ทันเกมนี้ และวิ่งหนีเงินเฟ้อได้เร็วกว่าใคร ก็คือทองคำที่คุณเห็นราคามันพุ่งอยู่นี่แหละครับ เลิกเชื่อตัวเลขในกระดาษ แล้วเชื่อความรู้สึกตอนจ่ายเงินตลาด ทองคำคือเครื่องมือเดียวที่จะหยุดการละลายของเงินคุณได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าของแพงขึ้นเกิน 3%พิมพ์คำว่าจริงมาครับ เราจะมาหาทางรอดไปด้วยกัน